แมวอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินมาไปกองไฟไม่
นั่น
ไปได้แล้ว
กำลังเดินเข้าไปร่วม
ไอ้ไข่เดินนำหน้าเลย
สังกรรมกับเพื่อน กี่ตัว
กองไฟ เดินตามไม่เห็นลูกแม่เห็นไม่เห็น ไม่มีแขนเดินไม่ได้ แม่เดินเลยไม่มีแขน ไปเลยแม่เดินไปไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นอย่าลงมาลึก
ไม่ต้องลงมา
ไม่ต้องลงมาลึกเดินไปไม่มีแขน
ไปนะ
ไปไม่ทำไรไม่ดิดไม่ได้แบะ ไป ลูกกินน้ำอย่างเดียวละ เดินมันเจ็บขาจ้ะ หืม
แม่สร้อยไหม
ไม่หมู
ไม่มู่ครับ
อ๋อแม่หมู
อเลปเตอร์ครับ
อ๋อแรปเตอร์คือแม่หมูตัว
ไปแต่แม่
ใช่
เดียวกัน
ไปแม่ทางไหนก็แม่เดินไปตา ทางไหนก็เดินไปทาง
โอ้สวยๆเลยวันนี้ครับหล่อๆเต็มตัวแม่หมู อีกชื่อหนึ่งแรปเตอร์ แรปเตอร์น่าจะเป็นชื่อของ ไดโนเสาร์ใช่ไหมตัวกินเนื้อตัวโหด
ตัวโหด
ก็เลยให้ฉายาแรปเตอร์
เลปเตอร์เลปเตอร์คือตัวโฮด แลกาแฟเขาหลมหมดก็เขาพังหมดเลยกาแฟ เอากินน้ำก้อนก็ได้คอยเดิน
ดูดูคนนี้ป้าย่างนั้นมันจะตีนนะบ่ได้
ไม่เปลี่ยนกับหลอกเลยนู่น ป่ายางไม่ได้ทาง
เอานั่นอยู่อยู่อันตัวนึง
อืมนี่ป่ายางตัวไม่ได้ทางป่ายาง
อยู่อันตัวนึง
ไปลองกินน้ำน้อยก่อนไป
อยู่ห่างจากช้างก็ประมาณ สามสิบเมตร ได้ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งชัยภูมิ ปลอดภัยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้อยู่ที่ช่องของ Channel นะครับ เราถ่ายแม่หมูอยู่ตอนนี้กำลัง เคลื่อนไหวเดินเข้าไปสมทบเพื่อนๆ ผ่านสวนกาแฟเข้าไปนะครับ น่าจะเป็นต้นกาแฟเนาะ
กาแฟ
กาแฟเป็นพืชเก่า ข้างบนก็จะเป็น
ยาง
เป็นยางเป็นสตอ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอ๋อช้อปปิ้งอยู่ อ๋อนู่นอีกตัวหนึ่งนู่นนู่นนู่นเห็นละเห็นละ
นู่น
สีแดงๆอ่ะ
ตัวน่าจะเป็นไอ้หมู
อ๋อ
ไม่รู้ว่าหมูพอกวมพรมแล้วอยู่ตรงนี้อยู่คู่กัน
กินอยู่ครับกินอยู่ อยู่ห่างประมาณสามสิบเมตรนะครับ จุดพอดีพอดี ความปลอดภัยเราอยู่ที่สูงนะครับไม่ได้อยู่ใกล้ช้างนะ ตอนนี้เราไม่รบกวนเขาเขาให้เขาหากินตามธรรมชาติ
จะไปไหนก็ไปตะขาบ เอาตามที่บายใจ เนี่ยตายออตอก ลูกก็เหนื่อยเลยดิ
เขากินหยวกกล้วยนะ กินหยวกกล้วยกินใบกล้วย ส่วนใหญ่จะเน้นกินทางหยวกนะครับ
กลางวันก็ต้องมานั่งเหล่แม่ตอนเย็นก็ต้องมานั่งเหล่แม่
ศูนย์สองศูนย์ มาที่ลูกท่อหน่อยดิ
แม่ไม่ต้องจ้านลูกมั้งเหรอครับ
รับทราบ
ก็เอาโดดเป็นเงินมาเช่
อืมโดนบิน
ไม่เดินปากกลับอีปากกลับมามั้ง แม่ไปแต่ครับสวัสดีครับแม่ครับแม่เดินเลยครับ แม่ครับเดินเลยครับ
อารมณ์ดีอยู่ครับผม ก็จะหากินตามธรรมชาติของเขานะ
แม่จะไปทางเดินเดินเลย
เราก็แค่มานั่งเฝ้าเขานะ ให้ความปลอดภัยเขาเพราะว่าช้างเป็นสัตว์คุ้มครอง เป็นสมบัติของชาตินะครับอ่า เห็นตะหลังแล้วตอนนี้ มูลนิธิช่วยช้างอ่ะถ้ายังถ้าได้ดูช่องของ Channel นะครับอยากช่วยเหลืออะไรก็ได้นะครับเป็น ไฟส่องสว่างให้เจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ร้องขอนะแต่บางทีมันไม่เพียงพอไฟไม่ค่อยสว่าง ที่มีก็เริ่มล้าๆไปแล้ว <laughs> ชาร์จได้แป๊บเดียวก็หมด ถ้ามีคนไหนอยากช่วยก็ยินดีครับผม ผ่านทางช่องของ Channel ได้นะครับ แม่ อีฟหรือว่า พี่ลินนะครับที่เคยสนับสนุนช้างนะครับ ก็ยินดีครับ ได้ยินข่าวว่าจะตั้งมูลนิธิก็ มาช่วยช้างชุมพรด้วยนะครับ ผู้พันเสมอครับถ้า ดูในในไลฟ์นะครับ <laughs> ติดต่อมาได้นะครับผู้พันเสมอนะครับ ผู้การผู้การขอโทษขอโทษขอไป นะครับท่านเป็นผู้การนะครับ ท่านเกษียณแล้วแต่ก็ยังมีจิตใจรักช้างนะครับ
หาย
โอ้มาข้างล่างนี่
เอา
โอ้มาข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
อยู่บน
แม่
โอ้โอ้โน่นโน่นเห็น
ทำไมกัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
รับกันครับอะไรกัน
โอ้ อยู่โน่นอยู่โน่นเห็นมุมนะ
ฮะ
ช้างนะนะครับนะ
ทำไมจ้อยทำไมอันทำไม
ขาวขาวแดงแดง ช้างนะ
แม่ช้อยปัญหาได้แม่ สวัสดีครับแม่ช้อยครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ไปสมทบนะ
แขนอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบน
แม่ช้อยสวัสดีครับ
น่าจะลงหมดเลยเนาะ
หมดละ
อ๋อมารวมอยู่นี่หมดแล้วโอเค
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีให้งานครับสวัสดีครับ สวัสดีเลยนะครับ